อิเซรามาอิเซ วันนี้เราจะไปปาร์ตี้กันสักที่ไหนล่ะไอเวท รีบไป ผมน่าจะตั้งชื่อนะ อันนี้เป็นอะไรนะ น่าตั้งเป็นไปปื้อบ่ได้ไล่ ใช่อันนี้เปล่าวะ ทีหลังต้องตั้งชื่อไว้แหละ ไม่งั้นลืมอีก ตั้งชื่อแบบว่า ซีรีส์เจ้าแห่งนักรบ EP 1 ถึง 8 อ่ะ พอจะจัดการลบทิ้ง คือจะใช้แผนที่เดิมแหละ แต่ละวันจะใช้แผนที่เดิมแทบไม่ซ้ำนะ ซึ่งเราซีเจ้านักรบแบบ ฝันไปเถอะ เพราะตอนนี้ซีเจ้านักรบกำลังสร้างแบบใหญ่อยู่ เกือบอันสุดท้ายอ่ะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนละ เพลงลิขสิทธิ์ โอเค ใช่ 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 ซึ่งอันนี้เราจะมาตกแต่งเรื่องเจ้าดีนะครับ ใช่ แต่แบบเดิม ทุกอย่างเดิม ซึ่งอย่างนะคะคือบ้านของตระกูลใหญ่นะ คือตระกูลบีลิก ไม่ใช่ ไม่ตั้ง ไม่เอาบ้านมาอยู่ตรงนี้เลยวะ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ ตระกูลบลาบลาบลาคัมมิง ถ้าคนจำได้จะเป็นบ้านหลังนี้ ที่เป็นบ้านของพระเอกช่วงแรกนะ สวัสดีครับลุง พ่อง ไปคุยกับลุงเขาเลยนะครับ ลุงครับ ออก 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 ออกค่ะ บอกแล้วไม่น่าใช้อันนี้เลย ใช้ประตูเหล็กดีกว่า ไม่งั้นมันเข้ามาได้เลย แต่ไม่ใช่มันเป็นชาวบ้านปกติ อันนั้นมันใช้ประตูเหล็กก็หลายพันอยู่ ผมจะตั้งอยู่ตรง แม่งดอกไม้เต็มหมดเลย เราจะสร้างบ้านตระกูลฮาร์ดตรงไหนวะ บ้านตระกูลฮาร์ดจะเต็มไปด้วยสวนดอกไม้วะเนี่ย ช่างมัน ทุกคนก็อยากจะรู้นะฝีมือของผมในการสร้างเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะ ถ้าดูจากชื่อเจ้านะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เอา เทพนักสร้าง ผมเลยเทพนักสร้างนะครับผม เทพนักสร้างมาเกิดใหม่ ได้ยินไหม เราไม่ได้ยินนะโอเค โอ้เขียนจากลาเลย ท่านคำอธิษฐานก่อนที่จะจากลาล่ะ บอกเลยอนิเมะเรื่องนี้โคตรดีเลย ทำไมมันคุ้นๆอย่างวะ ช่างมันเถอะ แป๊บนึงเมื่อกี้กูจะหาบันไดไม่ใช่เหรอวะ บูสใจเกม แป๊บนึงบันไดไม่โอ้นี่ไง บันไดอันนี้แล้วก็ปุ่มมันนู่นนู่นอันนี้อันนั้น พรางตัวเลยเดี๋ยวมันไม่เนียน พรางตัวโค้งเข้าบ้านก่อน ไม่เนียนเลย ทางเข้าบ้านตระกูลใหญ่นี่มันต้องไม่ธรรมดานะติ้งธรรมดาตาย ตอนนี้มันไม่ธรรมดาแล้วบ้านตระกูลใหญ่ แน่นอน กระตุก ยอดเยี่ยม ซาร่าเอ บ้านเดียวไว้ บ้านเหลี่ยมๆมันต้องไม่ได้นะครับ บ้านมันต้องเหลี่ยม ฮะ เหลี่ยมไม่ได้แล้วมันก็เหลี่ยม สุดยอดเลย ในการวางความทรงจำ I said, wow, how much you was. คือจะมันมีอยู่สอง ที่จริงอะ ทำไปทั้งสามคลิปไปอีกสองคลิปใช้ไม่ได้ เป็นการพากย์ พากย์มั่ว แต่คลิปหนึ่งลงไปแล้วไงและอีกสองคลิปเพราะไอ้นั้นไอ้ที่มัน เหลือง เห็นว่ามันติดแล้วก็สิเริ่มแบบว่าดีนะไม่เคยมีใครมาเห็น ไม่ อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะ มันจะแบบหาเลยเอ้ย คุณที่เจ้านะก็เนี่ย เป็นในซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ขึ้นแล้วนะ เป็นซีรีส์ที่อยู่ใน Google แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เช็คมัน Google มาก็ได้ทุกอย่างแหละ แต่แบบเพิ่งค้นหาซีรีส์ตัวเองแล้วเจอเป็นครั้งแรกเลย ซีรีส์มหาศึก Skibidi Toilet ตอนนี้พรุนไปแล้วนะ อ๋อซีรีส์มหาศึกซีรีส์ทอยคุยซีรีส์มหาศึก Skibidi Toilet เขาไม่มีตำนานแล้วผมก็ชอบอยู่นะอันดับสองเลยด้วยนะ แบบ เห็นซีรีส์แต่ผมโคตรชอบเลยนะ ซีรีส์มหาศึกผมก็ว่าดีนะเพราะว่าเป็นซีรีส์ผมชอบมากแต่ตอนนี้ ไปไหนก็ไม่รู้นะครับน่าจะหายสับสนละ ซีรีส์มหาศึก Skibidi Toilet มาได้ไง เราต้อง เลี้ยวๆถ้ามันไม่ลด ก็จะลดไม่ได้ รดน้ำต้นไม้ เข้าใจมุกก็ดี รู้ว่าไม่เข้าใจมันพูดอะไร แป๊บนึงมันกี่บอก หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคตอนนี้ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ เค เอาแล้วมันจะตกดินแล้วไม่เป็นไรครับ ครับมีพลังจากพระเจ้าในมือไม่ใช่ก็เสียดายนะ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค โอเคยากแล้วแหละทีนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะสร้างใหญ่กว่านี้อีกนะธนาคารเลยนะ ก็นี่สร้างสวยหมด ว่า ผมเก่งการตกแต่งผมเก่งการสร้างด้วยนะ เพราะว่าการตกแต่งกับการสร้างนะผม คือแบบ พูดยังไงเดียว ขึ้นมาครับจนชำนาญ จะไปสร้างธนาคารด้วยนะแต่ มันอยู่ในไมน์คราฟคนละเวอร์ชันนะ นะครับช้างอะเมื่อก่อนอะ ถ้าใครจะดูเมื่อก่อนนะ ไปดู ที่เจ้าแห่งนรกนะ ซีรีส์นั้นก็ดังอยู่พอสมควรนะแต่ ปิดไปแล้วไง ซีรีส์นั้นถูกปิดไปแล้วไง โอ้โห ยืดมาขนาดนี้เลย ว่าไหมผมเอาทางนี้เป็นทางหน้าเข้าหน้าบ้านดีกว่า ยังไงดีทุกคน ทำผิดแล้วอ่ะ อันเป็นทางเข้าหลังบ้านแล้วกันนะครับ แก้ตัวอยู่แหละ อื้อหือกูเหลือง ลิขสิทธิ์ เพลงนี้ อาชีพยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่หลายคนอยากจะเป็นนะ ที่จริงเรามีสองอาชีพที่อยากเป็นคือตำรวจกับ ยูทูบเบอร์ เอ้า ไม่ได้ต้องเอาเสาไม้เป็น มันจะต้องเป็น ไม้ชมพูสดนะ ก็ไม่รู้มันสดยังไง แต่ว่าทำมันสดๆแล้วกัน ชมพูหวานแหววเลย สอง สาม สี่ ห้า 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 ห้าพอ ปกติ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ตอนนี้ จะเป็นเรียบร้อย นะครับผม ถ้าหน้าไหลลองก็เริ่มรับยังขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ได้อะไรมือขึ้นได้นะครับผม ผมเก็บตรงนี้มันไม่อยากขึ้นนะครับ ผมก็ตายอย่างพื้น คนตายนี่คนตาย เรามีกิจกรรมหนึ่งที่นะ ทำกิจกรรม สาระกันเลย มันโรงเรียนดีกว่า ขยายตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วนะ อันเราค่อยๆแบ่งแยกทีละนิดทีละนิดแล้วกัน มีที่ไหนผมต้องทำ จ้างนักรบเปิดเดี๋ยวที่เราต้องทำอยู่ไว้ที่หลัก สามสี่ห้า โอเค ต่อไปนี้ หนึ่งสองสาม สาม สามสี่แล้วก็ห้า สามสี่ห้า หนึ่งสองเดี๋ยวนะ แป๊บนึง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า โอเค น่าจะได้แล้วแหละประมาณนี้ ขยายมาอีกครึ่ง นาน แต่ผมจะพยายามเสร็จให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเลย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  โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วป่ะ ที่จะผมซื้อกระจกสีขาวและชอบสีขาว จริงๆเคยสร้างบ้านสามแล้วนะ คือมันไม่ต้องพามาเสร็จแล้ว แต่ลบไปแล้ว ได้ อิซัมบุริกิไตกิโรยีปุ้ม กรุณาลดแสงด้วยเวลาดูนะ ไปนะดูมาแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร น่ากลัวจังวะ ไอ้ปีศาจไอ้นี่ ตูลูตูลูตูลูตูตูลูตูลูตูลูตูตูตู เป็นภาพลวงตา ซึ่งคนส่วนใหญ่โลกเกมมั่วนะเพราะว่าหน้าปกที่กลัวใส่แน่เลย ไอ้พวกคือ ไม่มึงมันงี้ไอ้กูงี้ ที่จริงผมอยากเล่นวัดเจนี่แต่หารูทไม่ค่อยได้ ติดเหลือง ติดเหลืองแล้วจะโดนแบน เออโดนแบนแล้วจะทำยูทูบก็ต้องทำรหัสใหม่ซึ่ง ทำคนเดียวเถอะ มันจะซิงนี่ไงกระจกเว้ย ที่ผมเอากระจกสีขาวไม่ใช่เพราะอะไรผมชอบสีขาว ซึ่งเป็น งานที่ อาจจะน้อยที่สุดผมเคยทำ เพราะว่ามันหนักงั้น โคตรเหนื่อย ชิบไปเอาไง องค์ชายแห่งเจียงใหม่ เหนื่อย ถ้าเราทำตัวนิสัยดีๆ บางทีตระกูลฮัง เฮลเบิร์ต อะไรวะ ตระกูลฮัท โอเค โอเค แต่มันก็รู้สึกร้อนกันนะ ผมจะมาชวนเพื่อวางหลักนะตอนนี้ โคตรแบบน่าเบื่อมาก Shituka I will sigma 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 boy. บนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีช่วงนี้มันจะดี ในช่วงที่ใจเธอ โลส จะปาไป 30 นาทีแล้วเนี่ย โอเค จบคลิป